โอ้ย
โอ้
โอ้ย กิ๊
ตามมาทำไม ตามมาทำไม
ไปยิน
ตามมาทำไม
อะไรเยอะแยะเนี่ย
ไว้ใจได้เนี่ยมึงอ่ะ
ไว้ใจได้
เกินโอ้
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เอ้ยตามมาทำไมเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยาอยาอยา
โอ้
ใช่ใช่ป่ะมึงอ่ะไว้ใจ
อย่ามา
ไอ้เขียว
ได้ป่ะ
ยุ่งกับฉัน
ขี้ม้าเนี่ย ตามมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย ไว้ใจได้
ไหนวะ อ๋อนี่เหรอ
นั้นรุดบัตร
เออเดี๋ยว
ยู อา มาย เฟรน ฮ่า จริงๆ ยู อา เฟรน ไง
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึง เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ไหนวะเดี๋ยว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 มึงโดนมึงโดนมึงโดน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 เดี๋ยวมึงโดนมึงโดนโดนแน่มึงโดนแน่มึงโดนแน่
ของผมเลย
โอ้โหดับไฟก่อนดับไฟ
คุณบอมช่วยด้วยคุณบอมช่วยด้วย
โอ้ผมจะดับไฟ
วิ่งไม่ถึงนาทีวะวิ่งชนโน่นชนนี่อยู่แล้ว
ลูกพี่จุบสีผมวะ ลูกพี่จุบสีผมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เชี่ยดุยังนะ โอ้ยเป็ดมันดุเลยเกิ
ไม่
น
ไม่ต้องเล่าไม่ ต้องเล่า
What the fuck
ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่า กูว่ากูรู้เหตุการณ์
เป็ดมันดุเลย
เกิดที่อะไรขึ้น
กูพอเดาได้กูพอเดาได้
เฮ้ยแต่ไม่คืออันนี้กูว่าไม่น่าใช่คือ
เหี้ย
ลูกพี่กูเห็นลูกพี่ตายคนเดียวนะอันเนี้ย แต่ถ้าเกิดเป็ดเป็นคานิบาลกินหนึ่งศพก็อันนี้ก็ไม่รู้นะแต่นี่คือกู
อื
เห็นศพลูกพี่แต่กูไม่ได้เห็นศพคุณว่าน
ม อืม
อ้าวเอ้ยเออมันอาจจะเล่นแบบตอนนั้นก็ได้คุณบอมไอ้นั่นอะที่เป็นอะไรนะที่เป็น
อืม
sheriff เป่าสองศพป่ะแล้วกินไปศพหนึ่งอะ
อ่าใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เอออันนี้ผมสงสัยอะแล้ว
อันนี้คือ
มีใครอยู่ใกล้ๆไหมอ่ะ
ศพอยู่ตรงไหนนะศพอยู่ตรงไหน
ไม่ทันแล้วไอเลย ออกซ้ายห้องครัว เกือบถึงห้องไออีเล็กป่ะก็ไม่รู้นั่นแหละ
อ๋อ มัน
อืม
แล้วใครอยู่ตรงนั้นน่ะ มีไหม
แต่ถ้าเกิดเดองอ่ะอันนี้ตอนผมดับไฟคือเห็นพี่ภูวิ่งไล่อยู่นะแต่นี้ก็ไม่รู้นะยังไง
องค์มันกินศพ
เออ
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวผมกิน
ผมดับ
เอาเดี๋ยว
ศพเหรอ
ไฟเหรอ
กินศพ
อ้าว
อ้าว
โอ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
้ ตามนั้น
โอ
ผมดับไฟเหรอ
ตามนั้นตามนั้น้
ตามนั้นตามนั้น
ตามนั้นตามนั้น
บอมบอกผมดับไฟเหรอ
เดี๋ยวผมกินศพตามนั้น
ไม่ผม
เชื่อเชื่อเชื่อ
ดับไฟไอ้นั่นไงไอ้ไฟไหม้อ่ะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
ไม่เดี๋ยวผมตายได้ไงอะ
ไฟไหม้ไฟไหม้
ใครไปฆ่ามัน
อ๋อ
เดี๋ยวองค์ไม่รู้ฉันคาดไปช่วงหนึ่ง
เออนั่นเนี่ย
ช่วงที่คุณบอมบอกว่าให้ดับไฟก่อนแล้วก็แบบ
อ้าวแล้วมันโดนกดเนี่ย
เออ
อ่ะ
เอ้า
ชิบหายแล้ว
อ้าว
อ้าวชิบหายละ
เออ เออ
เป็ดโอ้เป็ดโวยกูเข้า เสียไหมนะ
โอ้ยยิน
นั่นน่ะไอ้เขียวขี้ม้าไอ้เหี้ยเขียวขี้ม้ากับพี่ภู
เออ ใช่เหรอ
พี่ภู
อย่านะพี่ภูผมเห็นนะโอ้
บอม พี่ภู โอ้ยบอมมันอยู่ข้างนอกพี่ภู
อย่า
โอ
เรียบร้อย
้
จบเกม
นะ
เออ
บอกแล้วเขียว
You are my
อ๋อ
ขี้ม้ากับพี่ภู
friend ฮ่า
บอกแล้ว
เออ
อ้วนรู้แล้วก็เป็น mimic ที่รู้ทั้งสองคนแต่คนที่อยู่กับกูไม่มีปืนเลย
ไปไป
โอ้โห
อืม
โอ้เอาไงนะตานี่ไม่มีใครมีอาวุธสักคนครับเลย
ใช่
อืม สับกันง่าย
เออ
โอ้
เลย
โหหลายเกม
หลานเกม
หลักเกมมันไม่มีอยู่จริง
ตอนแรก
เอ้ย
อ่าตอนแรกอะไอ้นี่กำลังสงสัยว่าเอ้ยไอ้เหี้ยคุณยีนหรือพี่ผูวะที่เป็นเพื่อนกู
<laughs> มันแค้นกันก็ไปอีกนะ
ผมมันรู้อยู่แล้วพี่ภูทำ quest กับผม
quest แม่งเสร็จ
เออแต่ตอน
เออ quest แม่งเสร็จพร้อมกันสองคนเออใช่แล้วพอไอ้นี่ไอ้ตอนหลังครับไอ้
แรกคุณ ไม่คือยืนข้างกันเลยไง
quest เออไอ้ quest ตรงไอ้นั่นไอ้ quest ตรงห้องกล้องอ่ะ
อ่า
แม่งเสร็จเว้ยแล้วคุณยีนจำได้ว่าเดินขึ้นบนไปแล้วโอเคกูชัวร์เลยกูร้องเพลงนารูโตะเข้าไปหาพี่ภูเลย
อ่า ไม่แต่ลองเพลงแล้วก็งงว่าแบบมันล่อซื้อเปล่าวะเพราะว่ามันมีอีกรอบหนึ่งที่ไปเดินเจอคุณปาล์มตรงไอ้ด้านซ้ายสุดของยานอะแล้วมันพูดกับลูกพี่ว่าเอ้ยดูสีเปล่าอะไรเงี้ยฉันก็แบบอะไรของมันวะตกลงมันเมื่อกี้เลยไม่กล้าส่องไงเป็น
อืม
assassin เนี่ยไม่กล้าส่องว่าใครเป็น mimic แต่พอเห็นคุณภูคุกก็โอเครู้แล้ว <laughs> คุกเขาไปฆ่าเลย
อืม
โอ้บอกมาเลยไอ้บอมสีม่วงเขียวเขียวขึ้นมา
ตีเป็นสมิธอ่ะพอดีเลย
เออคุกมันอยู่ตรงไหนนะ
เออใช่
คุกมันอยู่ตรงห้องกล้อง
จำไม่ได้
Security
กล้องแล้วข้างล่าง
คุกมาอยู่ตรงห้องกล้องครับอยู่ด้านล่าง
ใช่
เอาลูกพี่
มันจะขึ้นว่า
ห้อง
ไปไหน
เจลเลย
ป้อมเหรอ
เอาลูกพี่
ลูกพี่เลิกแล้วครับเลิกแล้วก็
ลูกพี่เลิกแล้วไง
อ๋อ
เลิกแล้วเนี่ยนี่ก็ตี
อ๋อ
สามแล้ว
เออ
โอ้
โอ้
ลาเกมกันแล้วเนี่ยเมื่อกี้
คุณพร้อมแล้ว
ก็ทีสามอะไร
คุณพร้อมแล้ว
โอ้
คุณพร้อมแล้ว
คุณ
ไปไปไปพอพอพอมาคุณพร้อมมา
คุณพร้อมแล้ว
โอ
เลย
้
โอ้
เออ บอกแล้ว you are my friend
หลังเกมไม่มี เออ
ยังจะเล่นอีกเหรอ
มัน ยู อา มาย เฟรน สองคนเนี่ยเลยงงใครวะ
อืม
ดีนะไม่ส่ง
ว่าไม่เป็นเมื่อกี้ไปหาไอ้บอมไงคิดว่าไอ้บอมมีปืนจะล่ากมายิงพี่ภูยังไม่ใช่ยังไม่มีปืน
ไปไปไปพอพอแล้ว
เออเออไปไป
โอ้
งง
กลับมาแล้ว
อ๋อไปแล้วเหรอ
ไป
เอา ผมสลัดปีกทิ้งแล้ว